หลากรสเรียงเรื่องราวเล่าเรื่องย่อ บทเพลงแห่งจันทรา Song of Moon ซีรีส์แนวยุทธภพย้อนยุคดราม่าแฟนตาซี ลิขสิทธิ์จากทางช่องอาชีอี บทเพลงแห่งจันทรา บอกเล่าเรื่องราวของหลิวเซ่า สาวน้อยที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเอง เพียงเพื่อความสุขที่จะได้อยู่กับชายลึกลับ เป็นระยะเวลา3วันในตอนเด็ก ตั้งแต่นั้นนางก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขไปพร้อมกับเขา เมื่อเวลาผันผ่านนานหลายปี นางที่เติบโตขึ้นยังต้องทนทุกข์เพราะคำสาบานในวัยเยาว์เพียงเพื่อปกป้องประชาชนคนบริสุทธิ์และปกป้องคนที่นางรัก หลิวเซ่าจึงต้องร่วมมือกับชายลึกลับคนเดิม ทั้งคู่ให้คำมั่นสัญญาต่อกันอีกครั้ง และฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย แต่สุดท้ายจะสามารถต่อสู้กับโชคชะตาอันแสนรันทดและเปลี่ยนแปลงตอนจบได้อย่างไร ก็ต้องไปติดตามชมค่ะ ดัดแปลงจากนิยายเปินเว่แต่งโดยคุณสู่เคอไม่มีฉบับแปลไทยนะคะ นำแสดงโดยจางปินปินรับบทลู่หลี ชุยลู่รับบทหลิวเซ่า หวังโหย่วซั่วรับบทเฮอน่า นักแสดงสมทบก็จะมีจางเหอฮุ่ยจือ อันเรหวัง และหม่าเว่จำนวนตอนโดยประมาณ 40 ตอนจบนะคะ เรื่องนี้ก็ได้ฤกษ์ on air ลงจอเย็นนี้ค่ะ 15 ธันวาคม ปี 65 แกอย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะคะ คลิปรีวิวก็รอกันอีกทีนึงค่ะ ส่วนคลิป spoil ปล่อยพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ